หน้า ยู ไอ ต่างๆเนี่ยมันก็อัปเดตให้สวยขึ้นนะครับแล้วมันก็ใช้งานง่ายมากๆมันลื่นไหลแล้วก็ดู smooth มากเลยนะครับเนี่ยผมวิ่งจากหนึ่งนะครับผมอันนี้ถือว่าค่อนข้างตรงเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mi More เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้นะครับผม Mi Watch นี่เลยเป็นไงครับผมสวยมากอันนี้คือเราใช้มาประมาณอาทิตย์กว่าแล้วนะครับผมก็เลยจะมารีวิวกันว่าหลังจากใช้งานมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมก็ถ้าเกิดว่าใครอยากดูแบบว่าการเซตตั้งแต่แกะกล่องหลังจากแกะซีลมาเลยเนี่ยว่าต้องทำอะไรบ้างนี่ครับผมผมทำเอาไว้ให้แล้วก็คือตั้งแต่แกะซีลแล้วก็เชื่อมต่อกับมือถือยันแอปต่างๆทุกแอปเลยผมอธิบายไว้แล้วว่ามันสามารถทำอะไรกันได้บ้างนะผมแต่ว่าวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวหลังจากการใช้งานจริงไปเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะผม ถอดไม่ออกเดี๋ยวขอเช็ดหน่อยเขอะเหลือเกินไม่ง่ายใช้งานจริงแน่นอนนะผมน่ะลองดูตัวเรือนกันอีกสักรอบนะครับผมค่อนข้างสวยมากเลยนะผมเนี่ยดูโคตรเงาอ่ะแล้วก็ข้างๆเนี่ยผมชอบมากเลยตรงที่เป็นขอบโค้งเนี่ยแล้วเวลาเราปัดซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยมันขอบโค้งๆมันเข้ากับรูปมือมากเลยนะครับผมเรามาดูรีวิวกันหน่อยดีกว่านะผมว่าหลังจากใช้งานจริงแล้วเนี่ยประทับใจตรงไหนกันบ้างแล้วก็มีตรงไหนที่อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับเป็นจุดสังเกตไว้แล้วกันเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวหน้าจอกันก่อนเลยนะครับผมมันก็จะเป็นหน้าจอ AMOLED หนึ่งจุดสามเก้า นิ้วนะครับค่อนข้างสวยแล้วก็พัสดุค่อนข้างดีเยี่ยมมากเลยนะครับผมแล้วตัวนี้มันก็มีฟังก์ชันสามารถปรับแสงได้ตามสภาวะแวดล้อมเลยนะครับก็ Auto Brightness นั่นเองซึ่งถ้าเกิดว่าเราเปิดโหมดเนี่ยมันอาจจะกินแบตนิดนึงนะครับเวลาเราไปกลางแดดเนี่ยเขาก็จะเร่งแสงให้สุดเลยแต่ว่าการอ่านค่าอะไรต่างๆหรือว่าอ่านข้อความกลางแดดนี่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมอ่านไลน์หรือว่าอ่านตัวอักษรอะไรเนี่ยคมชัดเหมือนเดิมคือแบบสู้แสงแดดได้ปกติเลยนะแล้วด้วยความที่ตัวเรือนเนี่ยมันเป็นแบบโค้งๆมนๆอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยชืบอ่าเนี่ยด้านหลังมันก็ยิ่งทำให้ดูพรีเมียมไปอีกนะครับผมตัวเซ็นเซอร์อะไรต่างๆเขาก็เรียงมาอย่างสวยงามนะมีเซ็นเซอร์มากกว่ารุ่นก่อนแล้วก็จะมี เอส พี โอ ทู ด้วยนะครับที่เขาวัดออกซิเจนในเลือดเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมมันก็เลยดูมีเยอะนิดนึงนะครับผมมาดูในส่วนของการออกกำลังกายกันบ้างดีกว่านะครับผมตัวนี้มันมี GPS มาในตัวเลยจะใช้เป็นระบบ GLONASS นะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะดู GPS เราก็ต้องเข้าไปดูในแอปมือถือนะครับนี่แบบนี้เลยก็เข้ามาปุ๊บแล้วก็เข้ามาตรงกลางนะครับเนี่ยมันก็จะมีรูป GPS มันจะค้นหาแป๊บหนึ่งเนี่ยเจอแล้วเราก็กดออกกำลังกายจากตรงนี้ก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าไม่อยากจะมากดจากตัวเรือนแต่ว่าตรงนี้มันก็จะเลือกได้นิดเดียวนะครับผมถ้าเกิดว่าเราอยากจะเลือกได้ร้อยกว่าแบบเนี่ยจะต้องมากดที่ตัวเรือนนะครับผมซึ่งในนี้มันจะเลือกได้แค่วิ่งกลางแจ้งลู่วิ่งกลางเดินแล้วก็ปั่นจักรยานกลางแจ้งนะครับผมพูดถึงการออกกำลังกายเมื่อกี้ผมมึงเอาตัวนี้วิ่งไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนะครับผมลองไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะ track แม่นแค่ไหนนะครับแต่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่โล่งแจ้งแล้วก็ไม่มีตึกบังเยอะเนี่ยสัญญาณ GPS ก็จะดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าบางทีเราอยู่บนอาคารอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่แนะนำให้ใช้ GPS ใช่ไหมหรือถ้าเกิดบางทีเราอยู่ที่อับสัญญาณเนี่ย GPS มันก็จะไม่ดีนะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงกันบ้างโอเคก็เข้ามาตรงหน้าแรกนะครับผมสถานะนี่ดูประวัติการออกกำลังกายอันล่าสุดตอนนี้เลยเห็นไหมเนี่ยผมวิ่งจากหนึ่งนะครับผมอันนี้ถือว่าค่อนข้างตรงเลยนะครับถ้าเกิดว่ามันเบี้ยวเนี่ยมันคือแบบ ไปไม่เป็นเส้นอ่ะมันจะแบบอย่างเงี้ยคล้ายๆดาวอยู่ทั่วไปเลยนะครับแล้วก็ที่อันนี้นะครับเห็นว่ามันมั่วๆใช่ไหมที่จริงมันไม่ได้มั่วนะอันนี้คือผมเดินใน Max Value แล้วก็เดินไปเดินมาแบบนี้เลยนะครับแต่มันอาจจะมีเพี้ยนบ้างเนี่ยเห็นไหมตรงด้านขวาเนี่ยคือแบบมันออกไปนอกตึกแล้วก็เป็นรูปอย่างเงี้ยเราไม่ได้อยู่ที่กลางแจ้งเราอยู่ในอาคารเนี่ยสัญญาณมันจะไม่ค่อยดีนะครับผมโอเคอันนี้ก็เป็นโดยรวมของการใช้งาน GPS นะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้ดำน้ำหรือว่าใช้ในน้ำอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราเข้าโหมดออกกำลังกายแบบที่อยู่ใน swimming pool เขาก็จะมีฟังก์ชันล็อกหน้าจอให้อัตโนมัติเลยนะครับมันก็จะได้ไม่ไปโดนหน้าจอพวกน้ำหรือสัมผัสต่างๆเนี่ยแล้วหน้าจอมันก็จะลั่นอะไรอย่างงี้ไม่มีนะครับผมก็ตะกี้ที่ผมโชว์ไปใช่ไหมภายในแอปเนี่ยมันมีการอัปเดตมาใหม่นะครับหน้า ยู ไอ ต่างๆเนี่ยมันก็อัปเดตให้สวยขึ้นนะครับแล้วมันก็ใช้งานง่ายมากๆเนี่ยกดเข้ามาแล้วก็จะมีหน้าตัวเราใช่ไหมเนี่ยเหมือนผมไหมแล้วก็จะมีจำนวนก้าวกับแคลอรี่บอกมาเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆที่เราทำเข้าไปสามารถดูย้อนหลังได้เนี่ยแล้วมันก็จะดูง่ายมากๆเลยนะครับมีการนอนหลับมีอัตราการเต้นหัวใจมีพลังงานแล้วก็มีความเครียดมีการยืน วี โอ ทู Max แล้วก็ออกซิเจนในเลือดนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้วัดตลอดนะถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องกดวัดให้มันนะครับผมแล้วก็พวกค่าต่างๆเนี่ยเราสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันหมายถึงอะไรแล้วก็บอกว่าอะไรเราสามารถเข้ามาอ่านได้หมดเลยนะครับตามนี้เลยนี่
Okay.
เห็นไหมโอ้วันนี้ผมมีประสิทธิภาพมากเลยเนี่ยการยืนครบสิบสองครั้งเลยหายากมากๆกว่าจะได้ครบสิบสองครั้งนี่ดูผลสรุปนะครับโอ้โหเกินเป้าหมดเลยนะครับการยืนแคลอรี่แล้วก็จำนวนก้าว ตั้งเอาไว้ สามพัน กลัวจะไม่ครบนะครับผมแล้วก็ตรงกลางใช่ไหมครับผมก็จะเป็น GPS เนาะแล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นการ setting ต่างๆแล้วก็สามารถมาเลือกหน้าแบรนด์ตรงนี้ได้นะครับก็มากดตรงจอแสดงผลตรงนี้นะครับผมแล้วก็ออนไลน์อันนี้สามารถเลือกได้เยอะมากๆร้อยกว่าแบบเลยนะครับเขาก็จะใส่มาให้เรื่อยๆนะครับผมพวกหน้าแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หน้าแบรนด์แบบนี้สามอันเนี้ยชึบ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 ที่เป็นสีพวกเนี้ยเราสามารถ custom ใส่รูปของตัวเองไปได้นะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเราโหลดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยคำว่าติดตั้งแล้วมันก็จะมาอยู่ในหน้านี้เลยนะครับซึ่งหน้าเนี้ยมันจะเข้ามาอยู่ในหน้าแบรนด์นะครับแล้วการเลือกเนี่ยมันก็ง่ายมากๆก็คือกดค้างตรงนี้ชึบอืมอ่ะเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาสามารถนี่กดเลือกได้เลยนะครับเรียบร้อยแล้วง่ายมากๆแล้วก็เก็บอันที่เราชอบไว้สัก สี่ห้า อันนะครับผมแล้วตอนแรกที่เราได้มาเนี่ยการแจ้งเตือนหรือสายเรียกเข้าต่างๆเนี่ยมันจะไม่ได้ถูกเปิดนะครับให้เรามากดตรงนี้สายเรียกเข้าแล้วก็ติ๊กให้หมดเลยเราก็จะมีการแจ้งเตือนแอปด้วยพวกนี้รอมันโหลดสักครู่เนี่ยแล้วเราก็มาติ๊กให้มันแจ้งเตือนนะเนี่ยผมติ๊กเอาไว้เพียบเลยแล้วก็จะมีข้างล่างนะครับผมการตั้งค่าเพิ่มเติมตรงนี้เราสามารถมาเลือกได้นะครับว่าจะให้ widget ไหนมันอยู่ข้างบนข้างล่างอะไรแบบนี้ก็มาเลือกได้หมดเลยแล้วบางทีมันชอบอัปเดตสภาพอากาศมาบ่อยมากๆให้เรามากดตรงนี้นะครับการตั้งค่าเพิ่มเติมอัปเดตสภาพอากาศให้เราปิดไปนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่อยากให้มันมารบกวนนะนึกว่าไลน์เข้าหรือใครทวงตลอดเลยนี่แล้วก็ปุ่มข้างล่างนะครับผมเราสามารถ
Okay.
custom หรือว่าเลือกได้ว่าจะให้มันแสดงเป็นอะไรนะครับนี่อย่างเช่นปุ่มลัดตรงนี้ปุ๊บกดเข้ามาเราก็สามารถให้มันเลือกได้นะอย่างเช่นใครที่มี routine การออกกำลังกายเฉพาะตัวไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาเลือกอีกทีก็ได้เราก็เลือกชนิดกีฬาของเราได้เลยนะครับเวลากดไปทีนึงเนี่ยมันก็จะเข้าไปเลยนะแล้วก็การเชื่อมต่อแอปจากนาฬิกากับตัวเรือนเนี่ยคือแบบว่ามันหลุดน้อยมากๆแทบจะไม่หลุดเลยนะครับผมตัวบลูทูธเนี่ยเขาค่อนข้างดีนะครับผมเนี่ยถ้าเกิดว่ามันหลุดก็มากดตรงนี้ Sync ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะเชื่อมต่อให้อัตโนมัติเลย แล้วก็แอปตัวตะกี้มันชื่อว่า Xiaomi Wear นะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ถ้าเกิดว่า iOS เนี่ยมันจะขึ้นว่า Xiaomi Wear Lite นะครับผม แต่ว่าสำหรับใครที่ใช้แอป Mi Fit มาเนี่ยมันก็จะมี Ecosystem ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตาชั่งแล้วก็ค่าต่างๆ ที่เราเคยบันทึกเอาไว้หรือเป็นพัฒนาการของเรานะครับ มันจะไม่ sync กับตัวนี้นะครับผม เราจะต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่พร้อม ๆ กันเลยนะ แล้วก็มาดูเรื่องแบตเตอรี่กันหน่อยดีกว่านะครับเขาเนี่ยเคลมมาไว้ว่า สิบหก วันนะครับ ผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ แต่ต้องขอบอกเอาไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมชาร์จมาตอนเช้า ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับ ตอนนี้ก็สองทุ่มยี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ แบตอยู่ที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงนี้เลย หรือว่าจะถ่ายขึ้นมาดูแบตแบบนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีแบตเตอรี่ อันนี้ก็จะเป็นค่าเฉลี่ยโดยรวมนะครับ ที่ผมใช้ใน หนึ่ง วันก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวนะครับผม ก็คือผมใช้ไม่ประหยัดแบตเลยนะครับผม แล้วมาดูอะไรกันบ้างที่มันไม่ประหยัดแบตที่ผมใช้นะ คือข้อความต่างๆ ไลน์ Facebook Messenger เปิดหมดมีอีกนะครับ แล้วก็จะมีตัว Always on Display นะครับที่ผมตั้งเอาไว้ เดี๋ยวเรามัน ยี่สิบ วิ เดี๋ยวก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็ต้องรอ ยี่สิบ วิใช่ไหม ถ้าเกิดว่าแกะกล่องออกมาเนี่ยเขาจะ set screen on time ไว้แค่ ห้า วิ แล้วมันก็จะดับไป แล้วก็ไม่มี always on display ด้วยนะครับ อันนั้นก็คือ default ที่เขาเคลมเอาไว้นะครับ สิบหก วันอ่า
Okay.
นี่ก็จะเป็นหน้าจอ always on display ของผมนั่นเอง จะเห็นว่าสีดำก็ดำสนิทค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าจอ AMOLED ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราอยากจะปลุกเราไม่อยากจะกดปุ่มใช่ไหมเราก็ double click ได้ ชึบชึบอ๋อ มันก็จะมาแล้วนะครับ หรือว่าเราอยากจะปิดไปเลยเนี่ย ก็ใช้ฝ่ามือหรือข้อมือก็ได้นะครับผม ปึ๊บ เนี่ยมันก็จะปิดไปอัตโนมัติเลยนะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลที่เราใช้แบตเยอะนะครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อวันกันเลยทีเดียว เยอะกว่านี้อีกนะครับ เรายังไม่ได้นอนเลยกว่าจะตื่นมาก็ประมาณ ยี่สิบห้า ใช่ไหม ของผมเนี่ยใช้งานจริงน่าจะอยู่ได้ประมาณ ห้าถึงหก วันนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นปัญหากับผมเลยนะ ก็เวลาเราตื่นมาอาบน้ำเราก็จะถอดตัวเนี้ยเอาไว้ในที่ชาร์จนะครับ เราอาบน้ำเสร็จแต่งตัวเราก็เอามาใส่แค่นี้แบตก็เต็มร้อยในทุกๆวันแล้วนะครับผม คือผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในกิจวัตรประจำวันของผมเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้เกิน สิบหก วันเนี่ย ก็ไม่ต้องเปิด Always on Display หรือว่าให้มันเซตค่าหน้าจอเนี่ยแค่ ห้า วิ แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆที่มันแจ้งเตือนเนี่ย อันไหนไม่สำคัญเราก็ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะสำหรับใครที่ไม่อยากชาร์จแบตบ่อยๆนะ เนี่ยไอ้พวกเล็กๆอันเนี้ยผมขอเรียกว่าแอปนะครับ เนี่ยผมได้ทำรีวิวเอาไว้แล้วว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันใช้งานยังไงกันบ้าง แล้วอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือฟังก์ชันสามารถควบคุมเพลงได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่นเพลงข้างหน้าเล่นเพลงข้างหลัง เพิ่มลดเสียงหรือว่า pause and play นะครับสำหรับใครที่ใช้เป็นหูฟัง True Wireless ใช่ไหมเราออกไปวิ่งอ่ะเราก็ใช้ตัวนี้ในการควบคุมเพลงได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่มี memory นะ จะต้องเล่นเพลงจากในมือถือเรานะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ
Okay.
ตัวนี้ไม่มีไมโครโฟนกับ speaker เราสามารถตัดสาย เพราะว่าด้วยราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามากแล้วนะครับผม แล้วก็แสงกับสีต่างๆ มันให้ความสวยงามแล้วก็อิ่มตัวมากๆเลยนะครับ แล้วก็การเลื่อนการปัดอะไรต่างๆเนี่ยคือแบบว่ามันลื่นไหลแล้วก็ดู smooth มากเลยนะครับ ไม่รู้ว่า refresh rate ให้มาเท่าไหร่ แล้วก็ตัว shortcut ของเขาต่างๆเนี่ยนอกจากเราจะเลื่อนซ้ายขวาแบบนี้ได้ใช่ไหมแล้วก็ยังกดตัวข้างบนตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะเข้าโหมดโดยอัตโนมัติเลยนะครับ หลังจากเข้าโหมดแล้วเนี่ยเรายังเลื่อนขึ้นลงแบบนี้ เพื่อดูข้อมูลแบบละเอียดต่างๆ ได้ด้วยนะครับ แล้วเราก็ยังสามารถเลื่อนด้านซ้ายแบบนี้ก็คือย้อนกลับนะครับ นี่มาดู Energy หน่อยดีกว่านะครับ เนี่ยเวลาเรานอน energy ก็ขึ้นไปถึงร้อยนะครับแล้วเวลาเราใช้งานหรือว่ากิจวัตรประจำวันต่างๆเนี่ยมันก็จะลดลงมาเรื่อยๆนะครับผมอันนี้มันไม่ใช่ energy ในการกินนะครับมันคนละอันกับแคลอรี่อันนี้เป็น energy ที่ได้จากการนอนนะครับผมแล้วเรามาดูตัวนี้
Okay.
heart rate นะครับเนี่ยผมถอดมาใช่ไหมมันก็จะไม่มีขึ้นแล้วแล้วก็เลื่อนลงมาดูได้หมดเลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปในแอปก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในแอปเนี่ยมันก็จะให้ข้อมูลที่ละเอียดขึ้นแล้วก็ยังจะให้คำแนะนำต่างๆกับเราอีกด้วยนะครับผมสามารถดูสภาพอากาศแล้วก็ความเครียดนะครับผมโอ้โหวันนี้ค่อนข้างเครียดมากๆเนี่ยมี high ด้วยโอ้โหแล้วก็เลื่อนมาอีกอันนึงก็จะเป็น เอส พี โอ ทู นะครับอันนี้ไม่ได้วัดอัตโนมัตินะการวัดของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างแม่นยำนะครับผมคือแบบเราขยับนิดเดียวไม่ได้เลยนะต้องอยู่นิ่งโคตรนิ่งอ่ะถึงจะวัดมาให้เรานะครับผมแล้วก็อันรองสุดท้ายก็คือ Sync Music ที่ผมชอบมากๆใช่ไหมแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นสรุปโดยรวมนะครับว่าแต่ละวันเนี่ยเราทำครบเป้าหมายหรือเปล่านี่แต่เดี๋ยวผมขอพูดเสริมไปเลยแล้วกันนะครับว่ามันเนี่ยมีแอปสามารถทำอะไรได้บ้างแต่ว่าไม่ได้ลงฟังก์ชันหรือว่าไม่ได้ลงไปใช้งานจริงให้ดูนะครับก็จะมีอันแรกนะครับโหมดการออกกำลังกายต่างๆนี่แล้วก็ history การออกกำลังกายแล้วก็ข้อมูลของเราโดยรวมการวัดอัตราการเต้นของหัวใจออกซิเจนในเลือดการนอนหลับต่างๆพลังงานวัดความเครียดการฝึกหายใจการเล่นเพลงมีการตั้งเวลาการจับเวลาแล้วก็นับถอยหลังนะครับแล้วก็ดูสภาพอากาศสามารถดูล่วงหน้าได้นะแล้วก็จะมีการวัด air pressure แล้วก็จะมีเข็มทิศมีการแจ้งเตือนสามารถดูย้อนหลังได้แล้วก็หามือถือของเราได้แล้วก็จะมีแฟลชตัวไฟฉายของตัวเรือนด้วยนะแล้วก็ตัว setting ข้างในเนี่ยสามารถปรับแต่งได้อีกเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง watch face แล้วก็ brightness สามารถทำเป็น auto ก็ได้ don't disturb mode เลือกเวลาได้ rise to wake ก็เวลาเราพลิกขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะสว่างขึ้นอัตโนมัตินะ heart rate เราก็มาติ๊กได้นะครับผมว่า continue monitoring หรือเปล่าถ้าเกิดว่าเรากดเนี่ยมันก็จะกินแบตนิดนึงนะครับแล้วก็จะมี heart rate reminder นะครับหรือว่าอัตราการเต้นของเราเนี่ยสูงเกินไปเขาก็จะแจ้งเตือนมานะครับเดี๋ยวเราจะหัวใจวายซะก่อนนะแล้วก็จะมี workout นี่สามารถ auto detect ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เขาเพิ่มขึ้นมาให้เลยแล้วก็มี activity reminder นะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนั่งนานเกินไป สองถึงสาม ชั่วโมงเขาจะเตือนมานะครับส่งผมเนี่ยปิดไปนั่งนานตลอดนะครับต้องนั่งตัดต่อวิดีโอนะครับผมไม่อยากจะให้มันเตือนแล้วก็ปิดไปได้นะครับแล้วก็มี password สามารถตั้งได้เหมือนมือถือเลยเผื่อใครจะมายุ่งกับนาฬิกาเรานะมี Bluetooth Reminder ถ้าเกิดว่ามันออกนอกระยะไม่ได้จับคู่แล้วมันก็จะแจ้งเตือนมาให้นะครับผมแล้วก็จะมี Display สามารถตั้งเวลาได้แล้วก็เลือกหน้าจอ Always on Display ได้อันนี้เรา custom หรือว่าจะมาหามาใส่เองไม่ได้นะจะต้องเลือกไอ้ที่เขามีมาให้แล้วก็ Vibration การสั่นเตือนเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้มันสั่นแรงสั่นน้อยแล้วก็เวลามันแจ้งเตือนเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับผมว่าจะให้มันแสงขึ้นมาหรือเปล่าแล้วก็รองสุดท้ายนะครับผม System เราสามารถ Reboot Refactory Reset ก็ได้นะครับหรือว่า Shutdown ไปเฉยๆก็ได้แล้วก็ตัว Language นะครับผมมีภาษาไทยด้วยนะแต่ว่าผมเนี่ยชอบใช้ภาษาอังกฤษมากกว่าบางทีภาษาไทยเนี่ยมันมีแปลออกมาค่อนข้างงงนิดนึงนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะตรงกว่านะอันนี้ก็จะเป็นการรีวิวเจ้าตัว Xiaomi Watch นะครับผมคือแบบหลังจากใช้มาแล้วเนี่ยประทับใจมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ตัวสายมันเนี่ยหาเปลี่ยนง่ายมากเลยนะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูเลยดีกว่านี่ นี่ผมมีสายเยอะมากเลยนะครับ ก็คือเราแค่เปลี่ยนสายแล้วก็เปลี่ยนหน้าจอ มันก็เหมือนกับว่าเราได้ตัวนาฬิกาเรือนใหม่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกข้อดีของ Smart Watch เลย และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรีวิวของเจ้าตัว Xiaomi Watch นะครับ ที่จริงมันมีฟังก์ชันแล้วก็แอปอีกเยอะมากๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้ตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตอบให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะครับผม เวลาคลิปใหม่ลงเนี่ยจะได้ไม่พลาดกัน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย